สวัสดีครับ หมออู๊ดนายแพทย์ชาญชัยชัยเลิศ จากเทปที่แล้วเราทำการเก็บไข่แล้วก็ได้ไข่มา แล้วได้ทำการเอาเซลล์พี่เลี้ยงไข่ออกแล้ว วันนี้หมอจะพามาดูว่าหลังจากที่ไข่ที่เราได้ แล้วเราจะทำการผสมไข่กับสเปิร์มยังไงนะครับผมวันนี้หมอมี คุณติ๊กนะครับผมซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เพาะเลี้ยงตัวอ่อนของเรานะครับจะมาอธิบายขั้นตอนการทำ อิกซี่หรือว่าการผสมไข่กับสเปิร์มนะครับผม
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ หลังจากที่เราทำการ denucleation เพื่อลอกเซลล์พี่เลี้ยงออกจากไข่แล้วนะคะ เราจะนำไข่มาตรวจสอบความสมบูรณ์ของไข่เพื่อที่จะทำขั้นตอนการ ICSI ค่ะ ไข่ที่เราเช็คความสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะนำมาผสมในขั้นตอน ICSI จะต้องเป็นไข่ในระยะ metaphase ทู นะคะ เราจะนำอสุจิที่ผ่านกระบวนการ wash ทำความสะอาดแล้ว ผสมกับไข่ หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ โดยที่เราจะทำการผสมภายใต้กล้องจุลทรรศน์กำลังขยายสูง ในตู้ควบคุมอุณหภูมิสภาวะกรดด่างค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ไข่ได้รับความกระทบกระเทือนจากอุณหภูมิภายนอกค่ะ
ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่ากว่าเราจะได้ตัวอ่อนแต่ละตัวมาต้องผ่านกระบวนการค่อนข้างซับซ้อนพอสมควรนะครับผมและที่สำคัญการผสมตัวอ่อนต้องอยู่ภายใต้การควบคุมอุณหภูมิ ก๊าซให้คงที่เพื่อที่จะมีผลต่อตัวอ่อนให้น้อยที่สุดเพื่อที่เราจะได้มีตัวอ่อนที่มีคุณภาพนะครับผม